ดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ teacher ชนพิชาค่ะ ในสื่อการเรียนรู้ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า รายวิชาคณิตศาสตร์ บทที่ เก้า รูปสี่เหลี่ยม โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยม ก่อนที่เรานะคะจะไปขึ้นเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาของรูปสี่เหลี่ยมกันนั้น เรามาทบทวนความรู้เดิมจากคาบที่ผ่านมากันก่อนค่ะ นั่นก็คือการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม รูปสี่เหลี่ยมที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ความสูงนะคะหาได้จากค่ะส่วนของเส้นตรงที่ลากจากด้านใดด้านหนึ่งมาตั้งฉากกับด้านที่อยู่ตรงข้ามกันค่ะ เราจะเรียกว่าความสูงค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะหมายถึงด้านสองด้านนี้ค่ะ ขนานกัน ดังนั้นนะคะให้นำด้านที่ขนานกันค่ะ มาบวกกัน เราจะได้เป็นผลบวกของด้านคู่ขนาน ตัวอย่างนี้นะคะให้นักเรียนค่ะหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D ค่ะ ตามรูปภาพที่กำหนดให้ สังเกตรูปนี้นะคะก็ให้ความสูงมาแล้วค่ะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง ดี อี ค่ะ ความสูงนะคะยาว หก เซนติเมตร สัญลักษณ์นี้นะคะหมายถึงด้านสองด้านนี้ค่ะ ขนานกัน ด้านแรกที่ขนานกันค่ะยาว แปด เซนติเมตร และด้านที่สองที่ขนานกันยาว สิบสอง เซนติเมตร จากนั้นนะคะนักเรียนเขียนสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู A B C D จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน จากนั้นนะคะแทนค่าลงไปในสูตรค่ะ ก็จะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองคูณสูง สูงนะคะ นั่นก็คือ หก เซนติเมตร คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ด้านแรกที่ขนานกันค่ะยาว แปด เซนติเมตร และด้านที่สองที่ขนานกันยาว สิบสอง เซนติเมตรค่ะ ให้นำแปดนะคะมาบวกกับ สิบสอง ก็จะได้เป็น ยี่สิบ ค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะจะเขียนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณหกคูณยี่สิบ ตารางเซนติเมตร ตัวไหนนะคะที่สามารถตัดทอนกันได้ให้นักเรียนตัดกันเลยค่ะ นั่นก็คือ สอง หนึ่ง สอง ค่ะ สอง อะไรได้ หก สอง สาม หก นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะด้านบนก็จะได้เป็นหนึ่งนะคะคูณกับสามคูณกับยี่สิบ จะเท่ากับ หกสิบ ตารางเซนติเมตร ตอบค่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมู A B C D เท่ากับ หกสิบ ตารางเซนติเมตร รูปที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เส้นสองเส้นนี้นะคะ นั่นก็คือเส้นทแยงมุมค่ะ เส้นทแยงมุมนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากมุมใดมุมหนึ่งค่ะ ไปยังอีกมุมที่อยู่ตรงข้ามของรูปสี่เหลี่ยมรูปนั้น ให้เรานะคะนำเส้นทแยงมุมสองเส้นนี้นะคะ มาคูณกันค่ะ เราจะได้เป็นผลคูณของเส้นทแยงมุม เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D ที่มีส่วนของเส้นตรง บี ดี เท่ากับ ห้า เซนติเมตร และมีส่วนของเส้นตรง เอ ซี เท่ากับ แปด เซนติเมตร จากรูปนะคะ เรามาพิจารณาให้ตรงกับข้อความกันค่ะ ส่วนของเส้นตรงนะคะ บี ดี ยาว ห้า เซนติเมตรนะคะ นั่นก็คือเส้นนี้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี ยาว แปด เซนติเมตร นั่นก็คือเส้นนี้นั่นเองค่ะซึ่งทั้งสองเส้นนี้นะคะ ล้วนแล้วแต่เป็น เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวค่ะ จากนั้นนะคะให้เขียนสูตรค่ะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุม จากนั้นแทนค่าลงไปในสูตรได้เลยค่ะ จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของเส้นทแยงมุมนะคะเส้นแรกนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง บี ดี เท่ากับ ห้า เซนติเมตร และเส้นที่สองนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี เท่ากับ แปด เซนติเมตร ห้าคูณแปดนะคะ จะเท่ากับ สี่สิบ ค่ะ ดังนั้นนะคะ บรรทัดต่อไปจะเขียนได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณกับ สี่สิบ ตารางเซนติเมตร บรรทัดนี้นะคะ ถ้านักเรียนเห็นนะคะ ว่าตัวเลขใดค่ะ สามารถตัดทอนกันได้ให้นักเรียนตัดกันเลยนะคะ นั่นก็คือ สอง หนึ่ง สอง ค่ะ สอง อะไรได้ สี่สิบ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะได้เป็น หนึ่ง คูณกับ ยี่สิบ ค่ะ ก็จะได้เป็นเท่ากับ ยี่สิบ ตารางเซนติเมตร ต่อพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว A B C D เท่ากับ ยี่สิบ ตารางเซนติเมตร รูปที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่าจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง เส้นนี้นะคะเราจะเรียกว่าเส้นทแยงมุมค่ะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากมุมใดมุมหนึ่งค่ะ มายังมุมที่อยู่ตรงข้ามนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นเราจะเรียกว่าเส้นทแยงมุมค่ะเส้นสองเส้นนี้นะคะ เราจะเรียกว่าเส้นกิ่งค่ะ เส้นกิ่งนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรงที่ลากจากมุมใดมุมหนึ่งค่ะ แล้วไปตั้งฉากกับเส้นทแยงมุมค่ะ เส้นกิ่งนะคะจะมีด้วยกันสองเส้นค่ะ ถ้าเรานำสองเส้นนี้นะคะมาบวกกัน เราจะได้เป็นผลบวกของเส้นกิ่งค่ะ ตัวอย่างนะคะ จงหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม A B C D มีส่วนของเส้นตรงนะคะ เอ ซี เท่ากับ แปด เซนติเมตร เส้นกิ่งส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ เท่ากับ เจ็ด เซนติเมตร และส่วนของเส้นตรง ดี บี เท่ากับ ห้า เซนติเมตร จากรูปนะคะ เรามาพิจารณาให้ตรงกับข้อความกันเลยค่ะ เส้นแรกนะคะที่โจทย์ให้มานั่นก็คือส่วนของเส้นตรง เอ ซี ยาว แปด เซนติเมตร นั่นก็คือส่วนของเส้นตรงเส้นนี้นะคะ ซึ่งเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะ ว่าเส้นทแยงมุมค่ะ ซึ่งมีความยาวนะคะ แปด เซนติเมตร ต่อไปนะคะ เส้นกิ่งจะมีด้วยกันสองเส้นค่ะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรง ดี เอฟ ค่ะ เส้นนี้นะคะ อีกเส้นหนึ่งนะคะที่เป็นเส้นกิ่งนั่นก็คือส่วนของเส้นตรง อี บี ค่ะ นั่นก็คือเส้นนี้ค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนค่ะ เขียนสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุมคูณผลบวกของเส้นกิ่ง จากนั้นนะคะแทนค่าลงไปในสูตรเลยค่ะ จะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมนะคะนั่นก็คือแปดเซนติเมตรคูณกับผลบวกของเส้นกิ่ง เส้นกิ่งนะคะมีด้วยกันสองเส้นค่ะ เส้นแรกนะคะยาวเจ็ดเซนติเมตร และเส้นที่สองนะคะยาวห้าเซนติเมตร ให้เรานำมาบวกกันนะคะจะได้เป็นสิบสองค่ะ จากนั้นนะคะตัวเลขใดค่ะที่สามารถตัดทอนกันได้ให้นักเรียนตัดกันค่ะ นั่นก็คือ สอง หนึ่ง สอง สอง อะไรนะคะได้แปดก็สอง สี่ แปดค่ะ ด้านบนนะคะก็จะได้เป็นหนึ่งคูณสี่คูณสิบสอง จะเท่ากับสี่สิบแปดค่ะ ตารางเซนติเมตร ตอบค่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า เอ บี ซี ดี จะเท่ากับสี่สิบแปด ตารางเซนติเมตร เข้าสู่เนื้อหากันนะคะ นั่นก็คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยม ตัวอย่างค่ะ ว่าวกระดาษตัวหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว ด้านที่เท่ากันคู่หนึ่งยาวด้านละแปดเซนติเมตร และด้านที่ยาวอีกคู่หนึ่งยาวด้านละสิบห้าเซนติเมตร วัดความยาวรอบรูปว่าวตัวนี้ยาวเท่าไหร่ อันดับแรกเลยนะคะ ให้นักเรียนค่ะ วาดรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวขึ้นมาก่อนค่ะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ จะมีสมบัติก็คือด้านที่อยู่ติดกันค่ะ จะมีความยาวด้านที่เท่ากันสองคู่ค่ะ เรามาพิจารณานะคะ โจทย์กันค่ะ แล้วแทนค่าลงไปในรูปสี่เหลี่ยมที่เราวาดมานะคะ ด้านที่เท่ากันนะคะ คู่หนึ่งยาวด้านละแปดเซนติเมตรค่ะ teacher นะคะกำหนดให้ค่ะด้านนี้นะคะ ยาวแปดเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ด้านที่อยู่ติดกันค่ะ จะยาวเท่ากันนั่นก็คือแปดเซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ ด้านที่เท่ากันอีกคู่หนึ่งนะคะ ยาวสิบห้าเซนติเมตร ด้านนี้นะคะ ยาวสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ซึ่งด้านนี้นะคะจะอยู่ติดกันค่ะ ดังนั้นจะมีความยาวเท่ากันนั่นก็คือสิบห้าเซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ วัดความยาวนะคะ รอบรูปของว่าวตัวนี้ยาวเท่าไหร่ค่ะ ดังนั้นนะคะ เขาจะให้เราหานะคะ ความยาวรอบรูป ของรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะคะ จะเท่ากับผลบวก ของด้านสี่ด้านนะคะนำมาบวกกันนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะให้เราแทนค่าลงไปในสูตรเลยค่ะ ด้านแรกนะคะยาว แปด เซนติเมตร ด้านที่สองยาว แปด เซนติเมตร ด้านที่สามยาว สิบห้า เซนติเมตร และด้านที่สี่นะคะยาว สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะให้นักเรียนค่ะนำนะคะมาบวกกันค่ะ แปด บวก แปด นะคะจะได้ สิบหก สิบห้า บวก สิบห้า จะได้เท่ากับ สามสิบ ค่ะ ดังนั้นนะคะจะเท่ากับ สิบหก บวก สามสิบ เซนติเมตร เมื่อเรานะคะเอา สิบหก บวกกับ สามสิบ ค่ะ เราจะได้เป็น สี่สิบหก เซนติเมตร ข้อนี้นะคะจะตอบว่า วัดความยาว รอบรูป ว่าว ตัวนี้ ยาว สี่สิบหก เซนติเมตร ซึ่งจะตอบได้แบบนี้นั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันต่อเลยค่ะ ถ้านำรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่มีความยาวดังนี้ สังเกตนะคะ ด้านที่ขนานกันค่ะ ด้านแรกนะคะ จะยาว หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ จะขนานกันกับด้านที่ยาว แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ด้านนี้นะคะก็คือด้านกว้างค่ะ ซึ่งด้านกว้างจะมีด้วยกันสองด้านค่ะ สัญลักษณ์แบบนี้นะคะ แสดงว่าสองด้านนี้นะคะ มีความยาวเท่ากันค่ะ นั่นก็คือ แปดสิบ เซนติเมตร ถ้ามาวางเรียงกันสองตัวดังรูปแบบนี้นะคะ ความยาวรอบรูปของโต๊ะนักเรียน รูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่ประกบกันสองตัวจะยาวเท่าไหร่ สังเกตนะคะ โต๊ะสองตัวนี้ค่ะ มาประกบกันค่ะ ทำให้ด้านยาวนะคะ ด้านนี้ค่ะ นั่นก็คือด้าน หนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ซึ่งด้านนี้นะคะจะอยู่ด้านในค่ะ ซึ่งเรานะคะจะไม่นำมาคิดนะคะ เพราะว่าการหาความยาวรอบรูปนะคะ เราจะต้องหาด้านนะคะ ที่อยู่ด้านนอกทั้งหมดเลยค่ะ นำมาบวกกัน ด้านที่หนึ่งร้อยนี้นะคะ จะขนานกับด้านนี้ค่ะ ซึ่งด้านนี้นะคะ จากรูปเลยค่ะ ด้านที่หนึ่งร้อยขนานด้วยนะคะ จะมีความยาว แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ด้านที่หนึ่งร้อยขนานด้วยนะคะ จะยาว แปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ที่เหลือนะคะจะเป็นด้านกว้างทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งด้านกว้างนี้นะคะ จะมีความยาว ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ สัญลักษณ์นี้นะคะ หมายถึงว่าสองด้านนี้ค่ะ ยาวเท่ากัน ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ยาว ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ และด้านกว้างของรูปนี้นะคะ ก็จะยาวเท่ากันค่ะ นั่นก็คือ ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ สังเกตนะคะเมื่อเราหาความยาวของแต่ละด้านได้แล้วนะคะ ให้เรานะคะนำทุกด้านค่ะที่อยู่ด้านนอกนะคะมาบวกกันค่ะ เราจะได้เป็นความยาวรอบรูปของโต๊ะนะคะ เราจะไม่คิดนะคะด้านที่อยู่ด้านในหรือด้านที่นำโต๊ะสองตัวนี้มาประกบกันเราจะไม่คิดค่ะ สังเกตนะคะด้านด้านนอกค่ะจะมีด้วยกันหนึ่งด้าน สองด้าน สามด้าน สี่ด้าน ห้าด้าน หกด้าน เราต้องเอาทั้งหกด้านนี้นะคะมาบวกกันค่ะ เราก็จะได้เป็นความยาวรอบรูปนะคะของโต๊ะนักเรียนรูปสี่เหลี่ยมคางหมูที่ประกบกันสองตัวค่ะ ดังนั้นนะคะเรามาเขียนสูตรค่ะ ความยาว รอบรูป ของโต๊ะ นักเรียน รูปสี่เหลี่ยม คางหมู ที่ ประกบกัน สองตัว จะเท่ากับ ผลบวก ของด้าน หกด้าน ให้เรานะคะนำทั้งหกด้านค่ะที่เราเขียนเอาไว้นะคะมาบวกกันค่ะ ด้านแรกนะคะยาว ห้าสิบเซนติเมตร แปดสิบเซนติเมตร บวกกับ ห้าสิบเซนติเมตร บวกกับ ห้าสิบเซนติเมตร บวกกับ แปดสิบเซนติเมตร และบวกกับ ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ให้เรานะคะนำมาบวกกันค่ะ ใครจะบวกกันเลยทั้งหมดก็ได้นะคะ หรือใครจะจับคู่ในการบวกก็ได้ค่ะ เช่น ห้าสิบ บวกกับ แปดสิบ นะคะ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตร ห้าสิบ บวกกับ ห้าสิบ นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อย ค่ะ และ แปดสิบ บวกกับ ห้าสิบ นะคะ จะได้เป็น หนึ่งร้อยสามสิบ เซนติเมตรค่ะ บรรทัดต่อไปนะคะ จะได้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ บวกกับ หนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะจากนั้นนะคะนำ หนึ่งร้อยสามสิบ บวกกับ หนึ่งร้อย จะได้เป็น สองร้อยสามสิบ ค่ะ บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบ ค่ะ เซนติเมตร จากนั้นนะคะเรานำ สองร้อยสามสิบ กับ หนึ่งร้อยสามสิบ มาบวกกันค่ะ เราจะได้เป็น สามร้อยหกสิบ เซนติเมตรค่ะ ซึ่งข้อนี้นะคะจะตอบได้ว่าความยาว รอบรูป ของโต๊ะ นักเรียน รูปสี่เหลี่ยมคางหมู ที่ประกบกัน สองตัว ยาว สามร้อย หกสิบ เซนติเมตรค่ะ เรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยค่ะ พื้นที่ของห้องประชุมเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง ห้า เมตร มีความยาว แปด เมตร ต้องการปูกระเบื้องรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ ยี่สิบ เมตร เมื่อปูเต็มพื้นที่จะต้องใช้แผ่นกระเบื้องอย่างน้อยกี่เมตร สังเกตข้อนี้นะคะ ห้องประชุมค่ะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ดังนั้นนะคะ เราจะใช้สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มาหาพื้นที่ของห้องประชุมค่ะ เมื่อเราหาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราค่ะ มาหาพื้นที่นะคะของแผ่นกระเบื้องที่เราใช้ปูค่ะ ซึ่งแผ่นกระเบื้องที่เราใช้ปูนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ ดังนั้นนะคะ แผ่นกระเบื้องค่ะ เราจะใช้นะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ เมื่อเราหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ทั้งสองรูปได้แล้วนะคะ นั่นก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งเป็นของห้องประชุม และรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งเป็นของแผ่นกระเบื้องได้แล้ว ให้เรานำมาหารกันค่ะ แล้วเรานะคะก็จะได้ค่ะว่าเราต้องการใช้แผ่นกระเบื้องนะคะ อย่างน้อยกี่แผ่น ซึ่งจะปูนะคะ พื้นที่ของห้องประชุมได้เต็มนั่นเองค่ะ สังเกตนะคะ พื้นที่ค่ะ ของห้องประชุมนะคะ ที่เขาบอกด้านกว้างกับด้านยาวมาให้จะเป็นหน่วยเมตรค่ะ แต่ของแผ่นกระเบื้องนะคะ เขาจะบอกเป็นหน่วยเซนมาให้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ให้เราค่ะ แปลงหน่วยนะคะ ก็คือเราจะแปลงหน่วยเมตรนะคะ ให้มาเป็นหน่วยเซนค่ะ เราจะได้รู้นะคะว่าเราจะใช้กระเบื้องจำนวนกี่แผ่นนะคะ ในการปูพื้นที่ห้องประชุมให้เต็มค่ะ ซึ่งในการแปลงหน่วยนะคะ ก็คือหน่วยเมตรนะคะ ไปหน่วยเซนค่ะ หน่วยเมตรไปหน่วยเซน ก็คือหน่วยใหญ่นะคะ ไปหน่วยเล็กนั่นเองค่ะ ให้เรานะคะนำไปคูณกันค่ะ หนึ่งเมตรนะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเซนติเมตรค่ะ แต่ความกว้างนะคะ ที่เราต้องการแปลงหน่วยนะคะ นั่นก็คือ ห้า เมตรค่ะ และความยาวที่เราต้องการแปลงหน่วยนะคะ นั่นก็คือ แปด เมตรค่ะ เรามาดูด้านกว้างกันก่อนค่ะ กว้างนะคะ ห้า เมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ เราแปลงหน่วย เราจะต้องนำห้าค่ะ มาคูณ กับ หนึ่งร้อย จะเท่ากับ ห้าร้อย เซนติเมตรค่ะ ต่อไปด้านยาวนะคะ ด้านยาวยาว แปด เมตรค่ะ จะเท่ากับ แปด คูณกับ หนึ่งร้อย เท่ากับ แปดร้อย เซนติเมตรค่ะ เมื่อเรานะคะหาทั้งด้านกว้างและก็ด้านยาวมาได้แล้วนะคะ จากนั้นค่ะเรามาหาพื้นที่ค่ะ พื้นที่ ของ ห้องประชุม รูป สี่เหลี่ยมผืนผ้า จะเท่ากับกว้างคูณยาว ซึ่งความกว้างนะคะที่เราแปลงหน่วยมาได้นะคะ นั่นก็คือ ห้าร้อย เซนติเมตรค่ะ คูณกับความยาวค่ะ นั่นก็คือ แปดร้อย เซนติเมตรค่ะ หน่วยของการหาพื้นที่นะคะ จะต้องเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ แปดร้อย นะคะ คูณกับ ห้าร้อย ค่ะ จะได้เป็น สี่แสน ค่ะ ตารางเซนติเมตร เมื่อเราหาพื้นที่ของห้องประชุมได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาหาพื้นที่นะคะ ของแผ่นกระเบื้องกันค่ะ พื้นที่ของกระเบื้อง รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ก็จะมีสูตรก็คือด้านคูณกับด้านค่ะ ซึ่งเขาบอกความยาวของแต่ละด้านมาให้แล้วนะคะ นั่นก็คือ ยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ ยี่สิบ คูณ ยี่สิบ ตารางเซนติเมตร ยี่สิบ คูณกับ ยี่สิบ นะคะ ก็จะได้เป็น สี่ร้อย ตารางเซนติเมตรค่ะ เมื่อเรานะคะหาทั้งพื้นที่นะคะของห้องประชุมได้แล้วนะคะ แล้วก็พื้นที่ของแผ่นกระเบื้องได้แล้วนะคะ ดังนั้นค่ะเราก็จะมาหานะคะ ว่าเราจะใช้แผ่นกระเบื้องนะคะ กี่แผ่นที่ใช้ปูนะคะ ห้องประชุมได้เต็มค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจะเขียนว่า เมื่อปู กระเบื้อง เต็ม พื้นที่ ของ ห้อง ประชุม จะ ต้องใช้ กระเบื้อง ทั้งหมด ให้เรานะคะนำพื้นที่ของห้องประชุมค่ะ มาหารนะคะกับพื้นที่ของแผ่นกระเบื้องค่ะ จะได้เป็นนะคะ สี่แสนค่ะ หารกับ สี่ร้อย ค่ะ เราสามารถเขียนอยู่ในรูปเศษส่วนแบบนี้ก็ได้นะคะ เพื่อสะดวกแก่การตัดทอนนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะตัดทอนกันเลยค่ะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ ตัด ศูนย์ ค่ะ สี่นะคะ หนึ่ง สี่ ค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ ค่ะ ด้านบนนะคะก็จะเหลือ หนึ่ง ค่ะ แล้วก็เหลือ ศูนย์ สาม ตัวค่ะ ดังนั้นนะคะ เรานะคะจะได้แผ่นกระเบื้องนะคะ ที่ใช้ในการปูค่ะ จำนวนทั้งหมด หนึ่งพัน แผ่นค่ะ แล้วจะเต็มนะคะ พื้นที่ของห้องประชุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าพอดีนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนวัดความสูงได้ สี่จุดสี่ เซนติเมตร และมีความยาวด้านละ แปด เซนติเมตร รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีความยาวรอบรูปยาวด้านละเท่าไหร่และมีพื้นที่เท่าไหร่ ข้อนี้นะคะเขาถามความยาวรอบรูปค่ะ กับพื้นที่นะคะของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน อันดับแรกเลยนะคะนักเรียนค่ะ วาดรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนขึ้นมาก่อนค่ะรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะคะ จะมีความยาวทั้งสี่ด้านค่ะ ยาวเท่ากัน ข้อนี้นะคะเขาได้บอกความยาวของทั้งสี่ด้านมาให้แล้วค่ะ นั่นก็คือยาวด้านละ แปด เซนติเมตรค่ะ ความสูงนะคะ ข้อนี้เขาบอกมาแล้วค่ะ นั่นก็คือ สี่จุดสี่ เซนติเมตรค่ะ ถ้าเรามาวาดลงในรูปนะคะ นั่นก็คือส่วนของเส้นตรงค่ะ ที่ลากจากด้านใดด้านหนึ่งค่ะ มาตั้งฉากกับด้านที่อยู่ตรงกันข้ามนะคะ เราจะเรียกว่าความสูงค่ะ ซึ่งความสูงในข้อนี้นะคะ นั่นก็คือ สี่จุดสี่ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาหานะคะ สิ่งที่โจทย์ต้องการกันค่ะ นั่นก็คือความยาวรอบรูป อันดับแรกเลยนะคะ เขียนสูตรก่อนค่ะ ความยาว รอบรูป ของ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะเท่ากับ ผลบวก ของความยาวด้าน สี่ด้าน ให้เรานะคะนำทั้งสี่ด้านมาบวกกันค่ะ นั่นก็คือ แปด บวก แปด บวก แปด บวก แปด หรือเรานะคะจะใช้อีกแบบหนึ่งหรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ นั่นก็คือนำแปดมาตั้งค่ะ แล้วคูณกับสี่ค่ะ เหตุผลนะคะที่นำแปดมาคูณกับสี่ค่ะ เพราะแต่ละด้านนะคะ ยาว แปด เซนติเมตรค่ะ และมีทั้งหมดสี่ด้านนะคะ ที่ยาว แปด เซนติเมตรค่ะแปดคูณกับสี่นะคะ จะเท่ากับ สามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะเท่ากับ สามสิบสอง เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาหาพื้นที่กันค่ะ พื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนจะเท่ากับสูงคูณฐาน ซึ่งความสูงนะคะ โจทย์ข้อนี้ได้กำหนดมาให้แล้วค่ะ นั่นก็คือ สี่จุดสี่ นั่นเองค่ะ ฐานนะคะ ก็คือส่วนของเส้นตรงนะคะ ที่ลากมาตั้งฉากค่ะ หรือเราจะใช้เป็นความยาวด้านก็ได้นะคะ เพราะว่าในแต่ละด้านนะคะ จะมีความยาวเท่ากันค่ะ ดังนั้นนะคะ ฐานค่ะจะยาว แปด ค่ะ หน่วยนะคะจะเป็นตารางเซนติเมตรค่ะ สี่จุดสี่ คูณ แปด นะคะ จะเท่ากับ สามสิบห้าจุดสอง ตารางเซนติเมตรค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้ค่ะ เราก็จะหาความยาวรอบรูปนะคะ ได้แล้วค่ะ นั่นก็คือ สามสิบสอง เซนติเมตร และพื้นที่นะคะ สามสิบห้าจุดสอง ตารางเซนติเมตรค่ะ ตอบนะคะ ความยาว รอบรูป ของ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับ สามสิบสอง เซนติเมตร และ พื้นที่ ของรูป สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเท่ากับ สามสิบห้าจุดสอง ตารางเซนติเมตรค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ teacher จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกลองทำกันค่ะ นั่นก็คือในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบหก ถึงหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สี่ โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนคนใดนะคะที่ทำเสร็จแล้วให้นักเรียนค่ะ ถ่ายรูปนะคะ แล้วส่งในไลน์กลุ่มของนักเรียนค่ะ แต่อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ teacher ก็ขอจบในเรื่องของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมไว้เพียงแค่นี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดและส่งกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ